พรุ่งนี้เปิดหน้าผากเหรอให้เปิดหน้าผากเหรอ คือผมมันแบบ เจ้าหน้าผากเปิดอย่างนี้เหรอ
โอ้ยรอนานแน่
คืออ่ะ อันนี้คือถ้าเปิด หน้ามาเป็นเส้นนะเห็นปะ อันนี้คือเปิด
โหไกลอยู่นะคือแบบขนาดที่หออะ สิ่งนั้น
ก็นาน แต่เราไม่ได้จะกินตอนนี้ปะ
เออเป็นชั่วโมงเลย แบบรอเป็นชั่วโมงเลยแต่ว่าไม่ไกลไม่กี่เมตรเองอะ อันนี้อยู่ไกล
แต่หนูชอบแบบไว้ลงมานิดนึงให้มันแบบ ให้มันนิดนึงอะเส้นหนึ่งก็ยังดีอะ รู้สึกว่าหน้าไม่แปลกดี เปิดหน้ามาเปิดใจยังเปิดใจแล้ว แต่ไม่มีคนในใจ นั่นแหละประเด็น คือเปิดใจแล้วแต่ไม่มีคนในใจต้องทำไงคะ
อ้าวแล้วพี่สาวคนนั้นล่ะ แปลว
<coughs> ยาวกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ชอบไปผมยาว คือคนหลายคนจะถามว่าทุกคนเลยอ่ะ คือแบบ ถ้าเกิดแบบเพิ่งเจอกันอะไรเงี้ยเขาก็จะถามว่าต่อผมปะ แกต่อผมปะ
ทำไมอ่ะ
ผมยาวไง
อ๋อ
ไม่ค่ะ ผมจริงล้วนๆค่ะ จริงผมยาว คือตอนนี้ผมเท่าเอวแล้ว ตาดา ผมยาว ผม ผมยาวมาก แต่หน้ามาหนูยาวช้านะ แต่ว่า
เขา cancel อะ
ใคร อ๋อ หรือเขาให้กดเอง